สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษนะคะ ว่าเด็กๆควรป้องกันอย่างไรและมีวิธีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงที่มีพิษกันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพแมลงที่มีพิษกันนะคะ รูปแรกคือมด เด็กๆสังเกตดูนะคะ เวลามดกัดแผลจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูผึ้ง เวลาผึ้งต่อยเราจะเป็นแบบไหน เด็กๆดูที่ภาพเลยนะคะ ต่อมายุง เด็กๆเห็นยุงไหมคะ เวลากัดก็จะเป็นผื่นแดงๆแบบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อมาแตน แตนก็เหมือนกันค่ะ เวลาที่เขาต่อยเรา มือเราก็จะบวม หรือต่อยที่ขา ขาเราก็จะบวมนะคะ วิธีการป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษนะคะ เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผึ้ง มด ยุง หรือแมลงต่างๆที่มีพิษนะคะ อย่าไปสัมผัสตัวเขา หรือว่าเอามือไปสัมผัส หรือว่าเอาไม้ไปแหย่เขาโดยเด็ดขาดนะคะ อย่างเช่น ผึ้งต่ออย่างนี้นะคะ ถ้าเขาอยู่ในรัง เราไม่ควรเอาไม้ไปแหย่ หรือว่าเอามือไปสัมผัสเขานะคะ อาจจะทำให้เขามาต่อยเราได้นะคะ และบางคนถ้าแพ้อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ ถ้าเราโดนผึ้งต่อยแล้ว เราควรบอกผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ทายานะคะ แต่ถ้าเด็กๆหรือน้องๆแพ้ ให้นำส่งโรงพยาบาลเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมลงที่มีพิษและวิธีป้องกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย